อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมาประจำนะ ก่อนจบซีซั่นมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ก่อนจบซีซั่นนี้เราก็เริ่มซีซั่นหน้านะครับ ก็วันนี้เนื้อหาอาจจะเยอะนิดนึงนะครับและอาจ จะพยายามแบบถ้าบางทีขึ้นรูปผิดเลยขอโทษด้วยนะแต่พยายามไล่ทีละอันนะครับค่อนข้างเยอะนะ รูปเยอะมาก หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ด้วยนะครับ เติมถูกก็เติมเอง ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ใช้ UID ในการเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับผม มา อย่างแรกนะครับ ก็มาดูกันก่อน อันนี้คือผมเพิ่ง ทำให้เลยนะครับ พอดีอาจจะ อย่างแรกคือเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 2 วันนะครับ 2 วันกว่าๆก็คือจะจบซีซั่นแล้ว แล้วรถก็ใกล้จะออกตู้แล้วนะครับรถจะออกตู้ตอน วันที่ 30 ตอนตี 3:59นะครับ อันนี้คือเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่เวลาบ้านเราคือตี 3:59นะครับ เพราะฉะนั้นรถจะอยู่ตู้จะอยู่ถึงตี 3:59ตี 4ปุ๊บหายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเคลียร์อะไรเคลียร์ให้หมดเลย อย่างที่รู้บางทีเห็นมือใหม่จะถามกันบ่อย อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ตั๋วนี้นะครับ ถ้ามีอยู่และยังไม่แลกมันจะลงมาตู้ล่างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องบอกกันทุกซีซั่นนะครับว่ามีผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ มีผู้เล่นใหม่อยู่เราต้องบอกผู้เล่นใหม่แจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับไม่หายครับยังอยู่ดีกินดีนะครับ หลอดนี้ยังอยู่ดีกินดี หลอดที่การันตียังอยู่ดีกินดี แต่ว่าแต้ม limited จะหายนะครับ เพราะฉะนั้นจะมารวมกับตู้ล่างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆจะใช้อะไรหรือว่าถ้าคิดว่าหมุนไม่ทันก็คือปล่อยให้มันลงไปอย่าฝืน หรือว่าอยากจะฝืนก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็ตัดสินใจดีๆแล้วกันนะตอนนี้สำหรับเรื่องตู้รถนะครับ เรื่องจบซีซั่นอย่างที่ 2 อันนี้ค่อนข้างสำคัญ ชุดซีซั่นนี้มันจะมีชุดอยู่นะครับ เช่นชุดนี้ชุดผู้หญิงค่อนข้างสวยนะครับ ชุดนี้ซีซั่นนี้ชุดนี้ผู้หญิงค่อนข้างสวยผู้หญิงชุดนี้นะครับนะชุดซีซั่น3นะครับ ซึ่งก็ถือว่าดูดีนะครับ ดูดีเป็นชุดแบบเท่ๆหน่อยนะครับดูระยะไกล ก็จะดูเท่ๆนิดนึงนะครับ ฟิสิกส์มันเกินไป <laughs> ต่ออันนี้ ของผู้ชายจะเป็นชุดนี้ครับ ซึ่งเอียงว่ะ <laughs> ทำไมชุดมันคนละธีมวะ ทำไมผู้ชายมันแบบว่า ต้องข้อต่อขึ้นมาขนาดนี้ด้วย <sighs> เห็นแล้วปวดใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของซีซั่นนี้ เพราะงั้นบางทีชุดมันจะได้มา เพราะงั้นตอนก่อนจะจบซีซั่นหรืออะไรเงี้ย ปรับเป็น ตัวที่อยากจะให้มันอยู่มีชุดอะเพราะบางทีชุดมันเข้าผู้ชายก็คือเข้าผู้ชายเลยนะ มันเข้าผู้หญิงก็คือเข้าผู้หญิงเลยนะครับ เพราะงั้นก็พยายามปรับเพศอะไรไว้รอไว้แล้วกันนะครับ ก่อนจะเริ่มซีซั่นนะครับ เพราะว่าเวลาเข้ามาเผลอกดรับปั๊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 บจะได้ ชุดมันจะได้แบบตรงตามไอ้นี่นะประมาณนี้นี่คือส่วนที่2ที่จะตามกันนะก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งวันนี้ไอ้กิจนี้จะหมดนะครับกิจปากานี่นะครับ วันสุดท้ายแล้วครับวันสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายแล้วนะครับผม มา หลักๆก็อันนี้เป็นของซีซั่นนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้อย่าลืมเรื่องการ เก็บ rank นะครับ เพราะว่า rank ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเวลามันทำให้มีการขึ้นคลาสได้นะครับ เช่น พวกเนี้ยนะครับ พยายามเก็บให้เรียบร้อย อย่างน้อยให้ถึงคลาส rank สุดท้าย ถ้าเป็นคนซีซั่นแรกก็คนที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกซีซั่นแรกก็คือถึงหมวกแดงนะครับ หมวกแดง แต่ว่า ถ้าเป็นคนหลังๆก็พยายามให้ถึงหมวกทองหน่อยละกันนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ อันนี้ครับจากัว คือถ้าใครที่เล่นซีซั่นแรกอะถ้าเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยมันจะจบที่ 6,520 นะครับจบ 1,520 เพราะนี่คือซีซั่น3ของเรานะครับ แต่ว่าใครที่ยังเก็บแมตช์ไม่ครบอะไรเงี้ยพยายามเก็บแมตช์ให้เยอะๆนะครับ อันนี้เป็นมันใช้จำนวนแมตช์นะครับ ว่าจะถึงที่เท่าไหร่แล้วก็อาจจะมีเรื่อง rank เข้ามาผสมด้วยนะครับ ก็จะจบประมาณนี้ ใครที่ยังเล่นแมตช์ไม่ครบหรืออะไรไม่ครบก็พยายามรีบเล่นกันนะครับ พยายามเก็บให้ครบนะ ซีซั่นเก่าๆเนี่ยตอนนี้คือมันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วเพราะผมพูดประจำแล้วเนาะสิ่งที่พวกคุณอยากรู้ตอนนี้จริงๆมันคือน่าจะเป็นซีซั่นใหม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาพูดถึงเรื่องซีซั่นใหม่ให้เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ Official ได้ประกาศขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือรถที่กำลังจะมานะครับ ก็คือเซนโตแล้วก็อันรูปอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าขยายสุดได้แค่นี้มันยาวนะ พยายามแล้วนะครับ ก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันดูรูปเล็กๆก็พอนะครับ ก็จะมีเซนโตแล้วก็จะมีพานาเมล่าแล้วก็เป็น ซีตรอนนะครับ ตัวเอ็กซ์ล่านะครับ ก็ดูเอาแล้วกันว่าจะแบบไหน เรื่องโดยส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเรามารอดู test วัน test เลยดีกว่า เพราะว่าพูดไปมันก็แค่นั้นเพราะไม่รู้ว่าเข้าซีมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอ test ดู มา test ใดให้ดูอีกทีหนึ่งเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะ ต่อไป ที่จะมาอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นแบบแรงวิ่งของเซนโตแหละ แล้วก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแจกมาด้า3นะครับ เป็นกิจกรรมมาด้า3นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ รายละเอียดผมก็ ยังไม่ได้มากอันนี้พี่รีบทำมาให้เลย อ่ะสุดท้ายครับก็คือแฟร์ใหม่นะครับ แฟร์ใหม่ ค่อนข้างสวยสำหรับชุดทองผู้หญิงชุดหนังมาเลยนะ อันนี้ถ้าใครแบบว่าใส่แฟร์ผมก็ ลองดูนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อันนี้รูปสามารถหาดูใน Discord Official ได้เลย อันนี้คือเอามาแปะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ จะพยายามพูดให้กระชับกระชับนะครับ เพราะว่าผมง่วง <laughs> หยอกหยอก อันนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่กำลังจะเข้ามานะครับ กิจกรรมว่าที่กำลังจะเข้ามานะครับ อันนี้นะครับ ต่อไป วันนี้พอดีมีการ test เซิร์ฟเวอร์นะครับ ของคุณ อ่านชื่อเขาไม่ถูก <laughs> พอดีเขามี test เซิร์ฟเวอร์ให้ดูนะครับ พอดีผมต้องบอกก่อนว่าผมถ่ายรูปทันเป็นบางรูปนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมติดธุระอยู่ ผมไม่สามารถที่จะ cap รูปได้ทันได้ เพราะว่า TikTok มันดูย้อนหลังไม่ได้นะครับ TikTok มันดูย้อนหลังไม่ได้ เอาเป็นคร่าวๆที่ patch หน้าจะมาแล้วกัน ที่แบบว่าพอจะช่วยเต็งๆได้นะครับ เอาง่ายๆก็คือ patch แรกก็คือ rank ใหม่มาแล้วนะครับ rank ใหม่มาแล้วก็คือต่อจาก rank เก่าเลยนั่นเองนะครับ หรือง่ายๆว่าหมวกเขียวนะครับที่ญี่ปุ่นก็มาสักพักนานแหละนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเปิดรถเพิ่มให้ไหมหรือยังไงเพราะว่าขึ้น50หมวกทองนี่ก็จุกมากๆเลยนะครับกว่าจะได้แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับว่าแต่คิดว่าซีซั่นหน้ารถน่าจะขึ้น 1,900 ได้ง่ายขึ้นนะครับ 1,850 ขึ้นไปก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับพอถ้วยก็น่าจะง่ายขึ้นแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะไปได้ถึงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือยศสุดท้ายของคนที่แบบเล่นมาในซีซั่นหน้านะครับ อ่ะต่อมา รูปหลุดที่2ครับ ตัวนี้มาแล้วนะครับของเซิร์ฟในเซิร์ฟญี่ปุ่นจะมีเซิร์ฟญี่ปุ่นจะเป็นได้จากการเติมตังค์เซิร์ฟญี่ปุ่นจะไม่มี VIP ครับแต่ว่าจะมี ตัวนี้มาแจกแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าเซิร์ฟนี้บางทีไอ้ VIP มันไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่ามันแจกของเพิ่มก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้อันนี้ก็คือจะมีแต่ว่าอันนี้ขอฟังนิดนึงนะ ขอโทษนิดนึงเพราะว่า ดูไม่ทันว่าได้มายังไง นะครับอันนี้ขอโทษจริงๆดูไม่ทันว่าได้มายังไงเพราะว่าติดธุระอยู่แคปไม่ทันครับกำลังทำอย่างอื่นอยู่แล้วแบบ จังหวะนั้นพอดีแคปไม่ทันจริงๆอันนี้พยายามจะดู 2-3 รอบแล้วไม่ทันแล้วพอดี ฟังภาษาอินโดไม่ออกนะครับอันนี้หนักจัดมากเลยก็เลย ปวดใจนิดนึงนะครับก็เลยแบบขอโทษด้วยที่แบบข้อมูลไม่เต็มร้อนมาแล้วกันนะเรามาเองแล้วกันนะแต่ให้รู้ว่าอย่างน้อยก็มาแล้วนะตัวนี้นะ ก็โดยส่วนตัวแล้วถือว่าสำหรับคนที่ชอบอนิเมะนะเพราะว่าญี่ปุ่นน้องเพิ่งมีชุดอีกชุดนึงมาพอดีนะครับเพิ่งเคยให้ดูไปครั้งก่อนเนาะ นะประมาณนี้นะครับก็รอดูแล้วกันว่าน้องจะมาในรูปแบบไหนนะครับนะโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบดู active แบบใครที่แบบไม่อยากแต่งตัวละครจะเป็นอนิเมะแทนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็น่ารักดีครับผมนะแต่ว่าไม่รู้ว่าได้มายังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีอันนี้ไม่ทันจริงแล้วก็จะมี map ข้างล่างที่เขาเขียนมาอย่างคือมี map โซเพิ่มเข้ามานะครับมี map โซเพิ่มเข้ามา อ่ะต่อไป อันสุดท้ายคือ part ครับ part รู้สึกว่ารถใหม่จะไม่มานะครับก็ดีใจด้วยนะครับเพราะอย่างน้อยก็ได้เก็บ ECU กันของ DB5 นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับแล้วก็ คาริล่ากลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วก็สำหรับใครที่มี1 ECU ก็โอกาสที่จะมา600 บาท600กว่าบาทนะครับหรือติดต่อ Topupgamer ได้เลยนะครับแอดมินพอให้บริการในซีซั่นหน้านะครับ ประมาณนี้นะก็หลักๆก็จะมี part เพิ่มเข้ามาก็รถดูแล้วไม่น่าจะมีรถใหม่แล้วก็มีชุดใหม่นะครับเสื้อตามรูปได้เลยนะครับแล้วก็ part ก็ส่วนมากคนชอบถามว่าชอบเติมให้เติมอยากเติม part ไหนแนะนำส่วนมากจะแนะนำ part กลางถามว่าทำไมแนะนำ part กลางมันมีเหรียญสัญญาครับเนี่ย มันมีเหรียญสัญญาอยู่60เหรียญบางคนเอาไว้แลกเศษนู่นเศษนี่หรืออะไรเงี้ยมันถูกมันก็ถือระดับหนึ่งก็200กว่าบาทนะครับประมาณ139 200กว่าบาทอันนี้600นะก็แล้วแต่จะแบบไหนส่วนใครที่แบบว่ามีคาริล่าอยู่แล้วยังไงก็คงต้องอยากเก็บเพิ่มอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้มันก็อยู่แค่ประมาณ1 ECU เท่านั้นแหละนะพอซีซั่นไหนมันโดนเอาออกไปก็มันก็จะแบบ วิววิวหน่อยนิดนึงนะครับอันนี้ก็ลองรอดูว่าเราแต่ไม่แน่ใจว่า4 ECU มาให้จำลอง4 ECU หรือเปล่าซีซั่นนี้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ หลักๆแล้ว patch รอบนี้มันจะอยู่วันนี้นี่คือผมสรุปแบบกระชับกระชับให้แบบแต่ว่าอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือวันนี้พอ stream เสร็จปุ๊บก็ไปเคลียร์ธุระแล้วพอดีมีไลฟ์ช่วงนั้นพอดีเลยแล้วคือแบบ มาหลายอย่างหลายอย่างมากคือมันก็เลยแบบได้มาประมาณนี้ได้แค่จับใจความมาให้ดูนะครับได้แค่จับใจความมาให้ดูก็ คิดว่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับอย่างน้อยเรื่องรถพยายามจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้เกินวันนะครับถ้าใครอยากได้ปากานี่หรือคิดว่ายังทันคำนวณดีๆนะครับแนะนำว่าคำนวณนะครับ แนะนำว่าคำนวณดีๆนะส่วนแล้วก็เรื่อง rank ใครยัง rank ไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามรีบเก็บให้ทันนะครับมันไม่ได้วิ่งยากขนาดนั้นช่วงนี้จริงๆก็ คนก็ผ่อนไปเยอะแล้วก็มีคนซ้อมเยอะพูดง่ายๆว่าช่วงนี้ถ้าเป็น 1,800 ขึ้นไปอย่างคนจะ แบบเหมือนช่วงกลางอินแข่งกันอยู่จะมาเยอะอยู่ตึงๆนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่ถึง 1,800 ส่วนมากจะเป็นบอทนะครับส่วนมากก็จะเจอบอทก็ขึ้นแรงง่ายเพราะฉะนั้น 1,600 1,700 นี่ไม่ใช่เรื่องลำบากจริงๆการขึ้นแรงสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 1,600 ทุกคันก็น่าจะเกือบขึ้นได้แล้วนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแค่ขยันนิดนึงนะขยันนิดนึงนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ ส่วนเรื่องไอตัวนั้นผมไม่แน่ใจว่าได้จากไหนเหมือนกันนะครับต้องลองตัดสินใจดูแล้วก็เดี๋ยวแพ็คหน้าก็อาจจะมีแพ็คกุญแจเพิ่มเข้ามาด้วยนะของ เดี๋ยวผมมาแจ้งให้อีกทีแล้วกันรอถามแอดมินก่อนมาเพิ่มหรือไหมแล้วก็อีกอันนึงที่น่าจับตาดูก็คือไอ้แพ็ค280อะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ก็หลักๆประมาณนี้ โอ้โหไม่เคยทำคลิปกระชิบกระชับอะไรกระชับอันนี้กระชับที่สุดแล้วนะครับคือเร่งรีบมากเลยนะครับเพราะตาจะปิด อันนี้กลัวไม่ทันพอดีแบบเดี๋ยวทำคลิปช้าแล้วบางคนแบบกว่าจะดูกว่าจะเข้าไปมาเช็คหรืออะไรเงี้ยไม่ทันก็เลยแบบอยากจะรีบให้มันเสร็จในเช้าวันนี้นะครับนี่ก็คืออัดตอน 6 โมงเช้าเลยนะพูดให้ฟัง โอเค วันนี้หลักๆผมก็พยายามสรุปมาแล้วแต่คิดว่า ตกหล่นไหมไม่น่าจะมีตกหล่นเท่าไหร่นะก็คิดว่าเก็บรายละเอียดตรงจุดสำคัญสำคัญพยายามครบตรงไหนที่ต้องเตือนก็พยายามเตือนแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรไว้ให้ก็ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็กดสมาชิกได้นะครับไม่มีปัญหา ก็ส่วนมากคลิปจะลงให้สมาชิกลงเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็ช่วงประมาณ 8 โมงนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นดูในทั่วไปนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้แบบแบ่งชนชั้นอะไรขนาดนั้นนะก็แค่ประมาณนั้นปกติผมจะตั้งประมาณ 8 โมงอยู่แล้วแต่พอมีสมาชิกมาก็จะให้สมาชิกได้สิทธิพิเศษนะครับบางวันถ้าไหนวันไหนอัพ2คลิปก็ดูไปก่อนแล้วกัน <laughs> นะเพราะว่าปกติก็จะพยายามปล่อยวันละคลิปนะครับผมช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยหน่อยพอดีมีติด stream ด้วยแล้ว คอก็ค่อนข้างจะใช้เยอะนะเพราะว่าผม stream ประมาณ3ชั่วโมงกว่าแล้วก็ขอโทษที่บางทีตอน stream มันมีปัญหาช่วงนี้มีปัญหามา2วันใน3วันเงี้ยก็ขอโทษด้วยเพราะนี่เป็นสุดวิสัยจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าอย่างวันนี้ ปลื้มใจนะครับแบบตอนแรกมีปัญหาดูไม่ได้แต่ว่าทุกคนยังอยู่กับผม20กว่าคนอะไรเงี้ยก็ถือว่า โอ้โหรู้สึกดีรู้สึกดีขอบคุณมากแม้จะแบบอาจจะไม่มีใครมาพิมพ์คุยกันเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่แบบอย่างน้อยก็ยังอยู่ด้วยกันก็ขอบคุณมากๆครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็เตรียมตัวให้ทันก่อนปิดซีซั่นนะครับ โอเคไว้เจอกันโอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ